สร้างความแตกต่างในงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า บริษัท แอดไวซ์ ไอ ที Infinite จำกัด มหาชน จัดงานแสดงสินค้ามือถือที่ใหญ่ที่สุดของปี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ พร้อมนำเสนอแนวคิดการยกระดับประสบการณ์การเลือกซื้อสมาร์ทโฟนให้ครบทุกมิติทั้งสินค้า บริการและโปรโมชั่นที่ตอบโจทย์ลูกค้าในยุคเศรษฐกิจท้าทาย คุณณัฐ ณัฐนิธิการัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท แอดไวซ์ ไอ ที Infinite จำกัดกล่าวว่า เราตั้งใจจะทำให้ แอดไวซ์ เป็นจุดหมายแรกของคนที่มองหาสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Apple หรือ Android พร้อมนำเสนอแนวคิดการยกระดับประสบการณ์การเลือกซื้อสมาร์ทโฟนให้ครบทุกมิติทั้งสินค้า บริการและโปรโมชั่นที่ตอบโจทย์ลูกค้าในยุคเศรษฐกิจท้าทาย ปีนี้เราจัดเต็มในงาน Thailand Mobile Expo เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ และในเดือนหน้าเป็นต้นไปเราจะเดินหน้ารับลูกต่อด้วยอีเวนต์ Mobile Roadshow ที่หน้าร้าน แอดไวซ์ ในสาขาต่างๆ รวมไปถึงการผลักดันกลยุทธ์ขยายพื้นที่ขายสมาร์ทโฟนฝั่ง Android ในสาขาทั่วประเทศ ขณะเดียวกันเราก็ยังคงขยาย Advice Store อย่างต่อเนื่อง ตามแผนธุรกิจเพื่อผลักดันการเติบโตของสินค้ากลุ่ม Apple และทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการคุณภาพของเราได้ง่ายขึ้นในทุกพื้นที่ คุณชนัญญาใจยศิลป์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาด บริษัท แอดไวซ์ ไอ ที Infinite จำกัดกล่าวว่า ในงาน Thailand Mobile Expo ครั้งนี้เราอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ที่ต่างออกไปจริงๆ เรามีโซน Experience Hub ให้ลูกค้าทดลองเครื่องอย่างละเอียด พร้อมบริการให้คำแนะนำแบบตัวต่อตัวและมุม Accessory ที่ช่วยเติมเต็มการใช้งานให้ครบทุกฟังก์ชัน นอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นที่ช่วยให้การตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นทั้งโปรแกรม Trade-in การผ่อนชำระระยะยาว และของแถมสุดคุ้มอย่างฟิล์มหน้าจอ สาม ชิ้น เพื่อเพิ่มความคุ้มค่าตอบโจทย์ลูกค้าในภาวะเศรษฐกิจที่ท้าทาย ในขณะนี้รวมถึงการต่อยอดประสบการณ์หลังการขาย ให้ลูกค้าผ่านระบบ Advice Plus ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม ซี อาร์ เอ็ม Loyalty ใหม่ของเราที่เปิดตัวไปเมื่อ สอง เดือนที่ผ่านมา เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ และประสบการณ์ที่ต่อเนื่อง ให้กับลูกค้าของเราในทุกๆการซื้อ